มาเดินเล่นกันตอนเช้าๆนะคะ อันนี้เป็น บริเวณ รอบบ้านนะคะ อันนี้ไม่ใช่รอบบ้านสิ ฝั่งตรงข้ามกับบ้าน ก็จะเป็นทุ่งนาทั้งหมดเลย อยู่ต่างจังหวัดนี้ดี ไม่มีเสียงบีบแตรเลย เงียบสนิท มีแต่เสียงนก กลางคืนก็เป็นเสียงกบเสียงเขียด เดี๋ยวจะเดินไปเรื่อยๆนะคะ ตรงติดถนนนะถึงจะมีบ้านคน ถ้าลึกลงไปก็จะเป็นทุ่งนา ซึ่งที่ทุ่งนาตรงที่ติดถนนตรงนี้ส่วนใหญ่เขาจะแปลงเอามาทำเป็น สร้างบ้านได้นะคะ เป็นที่ดินที่สามารถปลูกสร้างบ้านเรือนได้ คือเอาที่นามาสร้างบ้านอะตรงนี้ ของที่บ้านนะคะ ที่ตรงนี้ติดถนน ไม่ใช่แปลงที่ติดถนนนะ ถัดไป ที่ติดถนนก็เป็นของญาติเหมือนกัน ตรงนี้ราคาประมาณ6 หรือ 7 แสน เดี๋ยวถ้าใครอยากรู้รายละเอียดนะคะ เพราะว่าการวัด มาตราการวัดที่ดินของที่นี่ไม่เหมือนกับที่ไทยนะคะ ที่ไทยเราใช้เป็นตารางวาใช่ไหม ที่นี่จะไม่ใช้เป็นตารางวานะคะ จะใช้เป็น กัตถะใช้คำว่ากัตถะ แล้วกัตถะของแต่ละรัฐก็ไม่เท่ากันด้วย ไปดูมาแล้ว กัตถะของ พิหารก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งเป็นจำนวนหนึ่ง กัตถะของ เมืองอื่นเขาก็จะเป็นอีกจำนวนหนึ่งคนละอันกัน คือมันจะมีรายละเอียดปลีกย่อยเข้าไปอีก ก็ใครอยากรู้ก็ เข้ามาถามเลยนะคะ เม้นมาถามเลย เดี๋ยวจะเดินไปวัดที่อยู่ใกล้ๆนี้นะคะ ไม่ไกลมาก ประมาณแค่ 500 เมตรก็ถึงแล้ว คลิปนี้คงไม่มีคนบ่นว่าปวดหัวเนาะ เพราะว่าเดิน ก็เรื่อยๆ พยายามจะถือกล้อง นิ่งๆ
कितना दूर है टेम्पल? अच्छा, मत बोलो संजीव।
झोपड़ी में ही लॉर्ड रहते हैं। चलो ना दिखाते हैं।
น้องผู้ชายที่เดินกับน้องแซมนะคะ เป็นน้องชายของพ่อบ้านนะคะ แต่อายุมากกว่าซิมรันไม่เท่าไหร่ ประมาณ 5-6 ปีเท่านั้น คนที่ต่างจังหวัดนี่นะคะ เวลาเขาเดินเขาจะไม่ใส่รองเท้านะคะ เขาเดินเท้าเปล่ากัน เพราะว่ามันสะดวก มันมีดิน มันมีโคลนใช่ไหม ใส่รองเท้ามันก็จะติด ดึงไม่ออก เดินเท้าเปล่าดีที่สุด ถึงแล้วนะคะ วัด เราจะยืนทำความเคารพอยู่ด้านนอกนะคะ ไม่เข้าไปด้านใน
देखते नहीं है।
เพราะว่าเดี๋ยวต้องล้างเท้า แล้วที่ล้างเท้าอยู่ตรงไหนก็ไม่รู้
चलो ना हम लोग
ยืนไหว้อยู่หน้านี้แหละ
ठीक है।
พระเจ้าของวัดนี้คือ
किसका टेम्पल है?
เทพ
हैं
किसका मंदिर है?
ลักษมีนารยันนะ
अपना मंदिर गांव का है।
คะ
नहीं मतलब
मतलब भगवान।
किस या वो रहते हैं, क्या उनको बोलते हैं, नारायण जी को पहचानते हैं? लक्ष्मी नारायण। हाँ, नारायण जी रहते हैं, लक्ष्मी नारायण। नहीं, खेत में नहीं जाओ, बड़ी चप्पल पहन के गिर जाओगे।
ต้นตาลเยอะจริงๆ
चलो
नहीं नहीं चलने का, गिर जाओगे।
चलो चलो चलो।
ठीक ठीक, पानी रहता है।
แต่แม่ยักษ์ก็เห็นมีลูกตาลขาย อยากกินเด้
टकले
ตรงนี้เป็นทางเข้าบ้านนะคะ
टकले।
บ้านที่มาพัก วันนี้รับเชิญมา หมายถึงเที่ยวนี้รับเชิญมาพักบ้านญาติคนนี้ก็คือคนที่เป็นอาของพ่อบ้านนะคะ
ไม่เข้าบ้านเหรอแซม จะรู้นะ
บ้านของ
अच्छा। हाँ,
พี่ชายน้องชายพ่อบ้านไม่ได้ไป
इधर से जाओ, इधर से जाओ,
ซึ่งเขาก็ถามอยู่ ก็เลยบอกว่าเอาไว้เดี๋ยวมาคราว หน้าละกัน
डूब जाओगे ना।
ซิมรัน
ทางเข้าบ้านนี้ก็จะเต็มไปด้วยฟางนะคะ เด็กน้อยเดินคงไม่เป็นไรแต่ระดับแม่หญิงเดินนี่รองเท้าจะจมไปครึ่ง น้องแซมเดินไปนู่นแล้วแม่ยังมางุมมางาราอยู่ นั่นซิมรันก็วิ่งไปอีกแล้ว
ฮะ
อันนี้ก็เป็นบริเวณบ้านโดยรอบนะคะ ก็จะปลูกผัก มี เยอะๆเลยคือมะละกอ ต้นตุลซี่หรือใบกะเพราแดงนะคะ
ที่นอนสุดชิค
นี่ค่ะที่นอนสำหรับ คนต่างจังหวัดนะคะ ใครที่ไม่อยากนอนในบ้านเพราะมันร้อน
Best hotel in village.
ไฟตัดบ่อย นอนข้างนอกเลย กางมุ้งนอนลมโกรกสบาย อาบน้ำนอกบ้าน ห้องน้ำมีนะคะ ให้ผู้หญิงเขาใช้กัน ส่วนพวกผู้ชายก็นุ่งผ้าขาวม้าอาบน้ำข้างนอก ทางขึ้นไปดาดฟ้านะคะ นี่ค่ะต้นตุลซี่ ต้นกะเพราที่เขาใช้บูชากัน เห็นไหมคะ มีของบูชาเต็มเลย เดี๋ยววันหลังจะมาเล่าเรื่องต้นตุลซี่ให้ฟังนะคะ